ว่าวันนี้บิ๊กโจ๊กร้องไปเนี่ยก็คือบิ๊กต่ายคนแรก
อืม
หลายๆคนบอกว่านี่คือ มาตรการเช็คบิลนะเตรียมเอาคืนเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวพอรู้ว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยไปร้องบิ๊กต่ายที่ปปชก็เลยไปถามบิ๊กต่ายนะครับว่าท่านรู้สึกยังไงท่านบอกอย่าไปมองเลยว่ามันเป็นเรื่องของการเอาคืนเป็นเรื่องของการเช็คบิล บอกว่าทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย พร้อมรับผลที่จะตามมาทุกอย่างนะครับแล้วก็ที่โดนกล่าวหาว่าโอ้เพราะว่าอยากจะขึ้นเป็นผบตรแทนเนี่ย ทางด้านของบิ๊กต่ายบอกว่าโอ้แม้แต่คิดเนี่ยยังไม่เคยคิดเลยนะ
เออ
ไปดูครับพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติวันนี้มาร่วมประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพแทนพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติวันนี้เป็นการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกหลังจากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเซ็นคำสั่งย้ายให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์กลับไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติขณะเดียวกันพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็เดินหน้าร้องปปชเอาผิดพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐความผิดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดผู้สื่อข่าวก็เลยถามเลยครับว่ากังวลไหมพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐบอกว่าเพิ่งทราบข่าวจากสื่อมวลชนว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ฟ้องเอาผิดตนก็ให้เป็นสิทธิ์ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ตอนนี้ตนกลับมาเป็นรองผบตรไม่ใช่รักษาการแทนแล้วแต่ในกระบวนการพิจารณาเป็นเรื่องที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไปทำเรื่องอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมหรือกพคตรจากนี้ไปก็รอให้คณะกรรมการพิจารณาครับ ส่วนก่อนหน้านี้ที่มีนักกฎหมายออกมาแสดงความเห็นว่าคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยมันขัดพรบตำรวจ พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐมองว่า ถือเป็นการตีความในแต่ละมุมมองแตกต่างกันไปซึ่งตนก็รับฟังขณะเดียวกันพวกเราก็คงจะได้ยินและได้ฟังว่าสิ่งนั้นไม่ถูกต้องหรือสิ่งนี้ไม่ชอบแต่มีใครได้ดูข้อเท็จจริงบ้างหรือเปล่า เมื่อบอกว่าคำสั่งนี้ไม่ถูกต้องเพราะใช้กฎหมายเก่า แต่พรบตำรวจเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตนก็ดำเนินการไปตามพรบที่เกี่ยวข้อง การที่นำกฎหมายปี หกห้า มาใช้ถือเป็นพื้นฐานแต่ในข้อเท็จจริงมีใครเคยหยิบมาดูหรือเปล่า ในเรื่องพฤติกรรมและความร้ายแรงแห่งคดี และที่กฤษฎีกามีความเห็นว่าคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนไม่ถูกต้องแล้วใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐบอกว่าตนไม่มีความเห็นเรื่องนี้และไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์กฤษฎีกาถือเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของนายกรัฐมนตรีและเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ขึ้นตรงต่อนายกเหมือนกัน ความเห็นใดๆที่เป็นข้อผูกพันทางกฎหมาย หน่วยย่อมถือปฏิบัติ แต่ข้อสังเกตเราก็รับไว้และกลับมาดูว่าจะสามารถทำได้หรือไม่ ผู้สื่อข่าวถามต่อนะครับว่าหากย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ท่านรักษาการผบตรเนี่ยจะยืนยันได้อีกทีไหม ว่าการเซ็นคำสั่งดังกล่าวเนี่ยมันไตร่ตรองอย่างละเอียดและถูกต้องแล้ว พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่เข้ามารักษาการผบตรทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาอยู่ในจุดนั้นพอดี สำนักงานตำรวจแห่งชาติใช้ดุลยพินิจพิจารณาประกอบกับข้อกฎหมายตามระเบียบและคำสั่งและกฎกตรที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบดังนั้นจึงขอให้รอดูข้อเท็จจริงฮะ
เป็นช่วงจังหวะที่ผมมารักษาการนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็เข้ามาอยู่ในจุดนั้นพอดี เป็นเรื่องที่สำนักงานแห่งชาติเนี่ยใช้ ดุลพินิจพิจารณาจากข้อเท็จจริง ประกอบกับข้อกฎหมายระเบียบและคำสั่งและกฎกตรที่เกี่ยวข้อง อย่างรอบคอบแล้วนะครับ ดังนั้นผมจึงบอกว่าขอให้ดูข้อเท็จจริง แต่เราอย่าไปมีมุมมองแค่ว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกนะครับ ย่อมเป็นสิทธิ์ของท่านสุรเชษฐ์ที่จะบอกว่าท่านอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ แต่ว่าสำนักงานแห่งชาติก็ต้องมีการพิจารณาจากพยานหลักฐานข้อเท็จจริงต่างๆประกอบกันนะครับ ดังนั้น จะ พิจารณาได้ว่าคำสั่งนี้เนี่ย ถูกต้องหรือไม่อย่างไรก็อยู่ที่ องค์กรอิสระแล้วก็คณะกรรมการต่างๆที่เกี่ยวข้อง
ส่วนหลังจากนี้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะสงบแล้วก็สามัคคีกันไหมเพราะทันทีที่พลตำรวจสุรเชษฐ์ได้กลับเข้าไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติเห็นว่าจะเดินหน้าฟ้อง แล้วก็จะเน้นรายบุคคลด้วย พลตำรวจกิตติรัตน์บอกว่าขณะที่ตนรักษาการผบตรก็มีหน้าที่ทำงานแม้แต่ตอนนี้กลับมาเป็นรองผบตรก็มีหน้าที่รับผิดชอบงานปราบปรามและเห็นว่าตำรวจก็ร่วมมือร่วมแรงกันดีส่วนประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นย่อมเป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถือเป็นเรื่องปกติส่วนใครจะฟ้องก็เป็นสิทธิ์ตนมีหน้าที่แก้ต่างก็ทำไปครับ
ผมคิดว่าความขัดแย้งเนี่ยคณะกรรมการของท่านฉัตรชัยพรหมเลิศก็ชัดเจนโดยอาจารย์วิษณุออกมาแถลงแล้วว่ามีความขัดแย้งกันจริง อันนั้นเป็นความเห็นของคณะกรรมการ ผมก็ไม่มีความเห็นอะไรนะครับ แต่ตำรวจเองเนี่ยท่านผบ.ต่อศักดิ์กลับมา ก็เป็นผบ.ตร.ก็ยังไม่ไม่ได้ปรากฏเรื่องเรื่องที่ต้องขัดแย้งอะไรกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีรองผบ.ท่านใดกลับมาอีกเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ต้อง ต้อง ให้เกิดความชัดเจน ในเรื่องของการกล่าวหา แล้วก็หลักฐานต่างๆให้ให้เคลียร์นะครับ ใครกลับมาผมก็พร้อมจะทำงานเป็นรองผบ.ตร.ในหน้าที่ที่รับมอบหมายครับ ส่วนใครจะฟ้องร้องก็เป็นสิทธิ์ของท่าน ผมก็เป็นสิทธิ์แก้ต่างไป
ส่วนที่มองว่าตนกำลังจะถูกเช็คบิลเนี่ย ก็บอกว่าไม่เคยคิดครับแต่ตนเองถือปฏิบัติอยู่ในความสุจริตเป็นที่ตั้งและทำเพื่อองค์กรโดยยึดเอากฎหมายออกระเบียบและคำสั่งมาประกอบแล้วส่วนอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ตนก็พร้อมยอมรับ พอถามว่ายังมั่นใจว่าจะได้ขึ้นเป็นผบตรคนต่อไปหรือเปล่าโอ้โหนักข่าวก็ถามในชั่วโมงนี้เลยนะฮะพลตำรวจเอกกิตติรัตน์หัวเราะเลย แล้วก็บอกว่าไม่เคยคิดแบบนั้นขออย่าใช้คำว่ามั่นใจขนาดจะคิดยังไม่กล้าคิดเลยและไม่มีสัญญาใจใดๆคิดอย่างเดียวว่าได้รับหน้าที่อะไรก็ทำให้ดีที่สุด ส่วนที่มองว่าตนเองถูกทิ้งให้ตายเดี่ยวในรอบนี้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์บอกว่าเกิดมาก็ตายเดี่ยวทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย ไม่มีใครหลุดพ้นความตายตนปฏิบัติตามหลักนิติธรรมเพื่อองค์กรพร้อมรับทุกอย่างอยู่แล้ว
อย่าใช้คำว่ามั่นใจครับคิดยังไม่คิดเลยครับ
มีสัญญาใจไหมคะว่าท่านมีโอกาสจะได้ขึ้นมาเพราะว่าเหมือนท่านหลุดจากวงจรไปเหมือนหลุดลายไปแล้ว
ไม่มีสัญญาใจและไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย คิดอย่างเดียวว่าได้รับหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่แค่นั้น
แต่แต่มีการวิเคราะห์ว่าเหมือนท่านตายเดี่ยวเลยรอบนี้
นะครับ เกิดมาก็ต้องตายทุกคนเกิดมาต้องตายไม่มีใครหลุดพ้นความตายเป็นธรรมะอย่างหนึ่ง
โดนคนเดียวเลย
ดังนั้น เมื่อความตายมาเยือนนะครับ เราก็ต้องพร้อมที่จะรับความตายแต่ เราเราอยู่ในพื้นฐานของความสุจริตใจและความโปร่งใส
และที่สำคัญนะนี่ผู้สื่อข่าวถามเรื่องวันมะรืนนี้
อืม
พุธที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่จะมีการประชุมกตร และนายกเนี่ยจะมาเป็นประธานด้วยนะครับก็ถามพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐว่าเขาจะเอาเรื่องนี้มาประชุมกันไหม พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐบอกว่าแม้ตนจะทราบวาระแล้วแต่ไม่ขอเปิดเผยเรื่องนี้ครับและถือเป็นเรื่องของการประ